สำหรับวิดีโอต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่ากล้องนะคะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญนะคะ อันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่ากล้องระดับพื้นฐานสำหรับถ่ายวิดีโอ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 5 เรื่องนะคะ เรามาเข้าถึงเรื่องแรกกันเลยนะคะ ก็คือการตั้งค่าความละเอียดของไฟล์สำหรับบันทึกวิดีโอ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจเนาะ เพราะว่าเวลาเราจะบันทึกวิดีโอเนี่ยนะคะ ถ้าเราทราบตัวคำศัพท์พวกนี้จะทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นรวมถึงโปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอด้วยนักศึกษาก็อาจจะเห็นนะคะว่ามันจะมีค่าหรือไม่มีคำศัพท์พวกนี้อยู่นะคะ เรามาดูนะคะ สำหรับ การตั้งค่าความละเอียดนะคะ เริ่มต้นเราอาจจะเรียกว่า resolution ก็ได้นะคะมันอาจจะมีชื่อแล้วก็อาจจะมีชื่อเล่นอื่นๆด้วย เช่นถ้าเป็น 720p นะคะ ก็หมายถึงว่า ภาพที่เราได้นะคะจากการถ่ายวิดีโอเนี่ยจะมีความกว้าง 1,280 พิกเซล ส่วนตัวหลังนะคะที่เราใช้เป็นชื่อนะคะมันคือความสูงของภาพนะคะก็คือ 720 พิกเซล ตัวนี้อาจจะได้ยินชื่ออื่นเช่น HD หรือที่ย่อมาจาก High Definition เราจะเรียกเป็น HD หรือ High Definition ก็ได้นะคะกล้องบางตัวก็จะเห็นว่าหรือโปรแกรมบางตัวก็จะเห็น แทนที่จะใช้คำว่า 720p ก็จะเป็น HD แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาคือ 1080p นะคะ อันนี้ก็จะมี horizontal หรือว่าความกว้างนะของภาพก็คือ 1,920 พิกเซล คูณความสูงของภาพคือ 1,080 พิกเซลนะคะ อันนี้แหละมันจะเห็นว่ามันมีความ ละเอียดมากกว่า 720p เพราะฉะนั้นอาจจะได้ยินชื่อที่เรียกว่า Full HD หรือ FHD หรือ HD ก็อาจจะถูกเรียกเหมือนกันนะคะ หรือ High Definition ก็อาจจะถูกเรียกแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าดูให้ดีว่ามันเป็น HD High Definition ที่มี horizontal กับ vertical pixel นี่เท่าไหร่นะคะ ต่อมาคือ 2K นะคะ 2K เนี่ยจะมีความกว้างคือ 2048 พิกเซล แต่ว่าความสูงเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับกล้องที่เราถ่ายนะคะ ตัวต่อมาคือ UHD นะคะ อาจจะมีชื่อเล่นอื่นๆก็คือ Ultra HD หรือ Ultra High Definition นะคะ จะเห็นว่าความละเอียดไม่ว่าจะเป็นความกว้างที่มากถึง 3,840 พิกเซล ความสูงที่สูงถึง 2,160 พิกเซลนะคะ และสุดท้ายนะคะเป็นความละเอียดที่มากที่สุดในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีความกว้างของภาพที่ 4,096 นะคะ ส่วนความสูงนี่ไม่ระบุก็ขึ้นอยู่กับกล้องที่เราถ่ายนะคะ เราจะเรียกว่า Cinema 4K ก็ได้ หรือจะเรียกว่า 4K เฉยๆก็ได้นะคะ ถ้าเราพลอตให้ดูให้เห็นนะคะ ตามขนาดของหน้าจอก็สังเกตว่า ถ้าเราเซตภาพด้วยความละเอียดที่ 4K เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจอมันจะมีขนาดกว้างแค่ไหนก็จะสามารถแสดงผลภาพได้ชัดเจนกว่านะคะ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมา กับขนาดของพื้นที่ในการเก็บภาพที่มากขึ้นนะคะ อ่ะตัวที่2นะคะหลังจากเราตั้งค่าความละเอียดของไฟล์แล้วนะคะเราก็จะมารู้จักกับ frame rate เพราะว่าในการทำวิดีโอก็คือเป็นการเอาภาพนิ่งหลายๆภาพมาต่อกัน frame rate ก็คือบอกว่าต้องเอาภาพนิ่งกี่ภาพล่ะมารวมกันเนี่ยในเวลา1วินาทีเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิดเป็นภาพยนตร์ขึ้นมานะคะโดยที่ ถ้าในกล้องวิดีโอนะคะ เราเซตความละเอียดสูงนะคะ เราก็จะทำให้สามารถที่จะเล่นลูกเล่นต่างๆกับมันได้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยเราก็จะใช้ frame rate ที่ 24 frame per second นะคะ FPS จะมาจาก frame per second นะคะใน 1 วินาทีเนี่ยเราจะใช้ภาพนิ่งๆเนี่ยทั้งหมด 24 เฟรมมาใช้ในการถ่ายภาพยนตร์นะคะแต่ถ้าเป็น 25-30 frame rate อันนี้ก็จะใช้สำหรับการทำงานทั่วไปซึ่งเราก็สามารถเซตค่าในการถ่ายวิดีโอที่อยู่ที่ประมาณ frame rate นี้ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ 50-60 frame rate นะคะ frame per second นะคะอันนี้ สำหรับจะเก็บภาพที่มันมีการเคลื่อนไหวเช่นการเล่นกีฬาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราก็สามารถ เอามาตัดต่อเป็นภาพ slow motion 2 เท่าได้นะคะแต่ถ้าอยากได้ภาพ slow motion ที่มีความละเอียดมากกว่านะคะเราก็จะใช้ 100-120 frame per second นะคะอันนี้สามารถทำภาพ slow motion ได้ถึง 4-5 เท่าเลยแต่แน่นอนนะคะอย่างที่บอกไว้ถ้าเราเซตความละเอียดขนาดนี้เราต้องมั่นใจว่ากล้องของเราแล้วก็เวลาเราจะไปตัดต่อวิดีโอเนี่ยฮาร์ดดิสก์ของเราก็จะต้องมีจำนวนพื้นที่ที่มากเพียงพอนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ เราเรียกว่าค่า shutter speed นะคะ ถ้าเราจะกดถ่ายเนี่ยเวลาเราจะกดถ่ายวิดีโอเนาะถ้าเราอยากจะให้แบบ มันสามารถกดถ่ายแล้วแบบได้ภาพทันทีทันใดเลยนะคะมันก็จะขึ้นอยู่กับการตั้งค่า shutter speed ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขในการใช้ความเร็วชัตเตอร์สำหรับถ่ายวิดีโอที่จะสัมพันธ์กับตัว frame rate เพื่อให้ได้งานที่มันมีคุณภาพนะคะ ซึ่งในการตั้งค่า shutter frame rate ก็จะมีสูตรของมันคือ 1 ต่อ frame rate คูณ2เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราใช้ frame rate ที่ 24p เราก็ใช้ชัตเตอร์ที่ประมาณ 1 ต่อ 24 คูณ 2 ก็คือ 48 วินาทีนะคะ เช่นเดียวกันถ้าสมมติจะใช้ frame rate ที่ 120 ก็จะใช้ชัตเตอร์ความเร็วชัตเตอร์ที่ 1 ต่อ 240 วินาทีนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเร็วชัตเตอร์ของกล้องเราด้วยนะคะ แล้วถ้าสมมติเราไม่สามารถตั้งได้แบบเป๊ะๆ เราสามารถเลือกใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่ใกล้เคียงเพื่อที่จะ ถ่ายวิดีโอได้นะคะ ต่อมาก็คือการตั้งค่ารูรับแสง อันนี้จะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพที่ต้องการความชัดของภาพข้างหน้า แล้วก็ความเบลอของภาพข้างหลังอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง การตั้งค่ารูรับแสงนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันมีแสงมาก เราก็จะสามารถใช้ การตั้งค่ารูรับแสงที่มีตัวเลขน้อยๆเช่น f ต่อ 1.4 นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความชัดตื้นน้อยกว่านะคะก็คือภาพเบลอข้างหลังเนี่ยก็มันค่อนข้างจะเบลอภาพหน้าก็จะชัดเจนนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าแสงมันน้อยนะคะเราก็สามารถใช้ ที่รูรับแสงที่ f ต่อ 22 นะคะมันจะรับแสงน้อยแล้วก็ความชัดตื้นก็จะมากภาพมันก็จะค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นรูรับแสงก็จะขึ้นอยู่กับเลนส์ที่เราใช้ด้วยนะคะในบาง กล้องวิดีโอที่ ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเซตค่านี้ก็ได้นะคะเพราะมันอาจจะมีการ จำกัดในเรื่องของประสิทธิภาพของกล้องนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือการตั้งค่า ISO นะคะถ้าสมมติใครที่มีกล้องแล้วก็เขียนว่า ISO อย่างเงี้ยนะคะมันคืออะไรนะคะมันเป็น ความเขาจะเรียกว่าอะไรก็คือ มันเป็น พื้นฐานนะคะสำหรับการถ่ายภาพที่จะทำให้กล้องของเราไวต่อการรับแสงมากขึ้นนะคะซึ่งช่วยได้ดีในที่ที่แสงน้อยทำให้ภาพมันสว่างขึ้นนะคะเช่นเราใช้ ISO ที่ตัวเลขมากๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบ พื้นที่ในแสงน้อยๆมันจะมองเห็นภาพชัดแต่ว่า มันจะเห็นว่าเป็นภาพอะไรแต่ว่าแสงมัน หรือว่าความละเอียดของภาพมันค่อนข้างจะน้อยนะคะอันนี้ก็ดูตัวอย่างถ้าเป็น ISO 1600 นี่ก็จะเห็นว่าเราจะเห็นรุ้งชัดเจนแต่ภาพมันค่อนข้างจะเบลอนะคะทั้งที่ภาพจริงก็คือถ้าสมมติเราใช้ ISO น้อยเนี่ยภาพจริงมันมืดนะคะก็อาจจะเห็นภาพทั้งหมดในภาพรวมนี่ไม่ชัดนะคะก็ต้องเลือกเอาว่าอยากเอา noise หรือว่าอยากจะเอาแสง นะคะนี่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้ก็คือการตั้งค่ากล้องนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ